มารับดินค่ะ มารับดิน ตักมาแล้ว มีถุงแบบนี้ เป็นตักแบบนี้ ยกมาแล้วเรียบร้อย นี่เป็นวิธีการซื้อดินค่ะ ดินบ่พอเฮามาซื้ออีกนะคะ แล้วก็เขาก็ยกใส่ถุงให้เฮาแบบนี้ ตวงให้อย่างดี ลงแล้ว ลงแล้ว เคาะก็บ่ลง เอ้า หลายกระถางอยู่เด้อนั่น คือบ่เอาลงให้เบิด <laughs> เออ ให้อีกบ่ ซื้อขี้ดินค่ะ เนี่ย เขาซั่วออกให้เฮาพอ เพื่อความมั่นใจว่าต้องได้เบิดซุเม็ดเด้ เอา ฝั่งนี้ก็ตรงหยังอีก พนักงานขับรถของเฮาค่ะ พนักงานขับรถของเฮานะคะ หนาวเต้อละเว้ย <laughs> รอบหนึ่งแล้วค่ะ ให้เบิดอยู่บ่ ยกใส่กันแล้ว เขาต้องเอาให้หมดค่ะ เพราะว่าเขาสิตวงเป็นกระบะให้เฮา ตวงเป็นตักให้เฮา ตวงเป็นตัก แล้ว บ่ให้เต็มเนาะ ให้แค่นี้ ดินนี่ร่วนกว่าเก่าค่ะ ดินนี่ร่วนกว่าเก่า เพราะว่ามีการเคาะให้อีก <laughs> เคาะกระถางให้อีก เอา พนักงานของเฮาค่ะ พนักงานขับรถของเฮา แผนก QC ตรวจความเรียบร้อย <laughs> ยืนเหลียวเบิ่งอยู่ มัดถุงก่อนค่ะ มัดปากถุงก่อน บ่มัดปากถุง บ่คลุม บ่มัดทางหลังกระบะ อย่างนี้ผิดกฎหมายค่ะ เราก็เลยต้องให้เรียบร้อย มาแล้ว เอา คือตรงมาพี้ เอา มาค่ะ ลงแล้วเรียบร้อย โอ้ หนักยวบเลย <laughs> ยวบเลย เออ แบบนี้เลย โอเคค่ะ ไปแล้ว ขายดิน ขายรถ
You going that way?
ขายดิน ดินบ่พอค่ะ ไปเอาอีกแล้ว พุ้น บายพุ้นนะ <laughs> ไปให้ไป จอดบึบเลย มื้อนี้อ้ายเฮาขยันขยันค่ะ ใช้แรงงาน ตกเสาร์อาทิตย์มานี่เพิ่นอยากเป็นชาวนาแท้ดอก ทำไปอ้าย ทำไป นี่เป็นดินค่ะ ดินที่ได้มาใหม่รอบที่สอง เป็นดินคล้ายๆ ขี้ควายค่ะ เป็นดินแบบนี้ ดินแบบว่า โอ้ยเหม็นเหม็น เหม็นเหมือนขี้งัว เป็นดินดำๆค่ะ ดินเหนียวๆปนทรายดำๆ เป็นแบบนี้เลย แล้วอีกสอบหนึ่งเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นคล้ายๆดินทรายดำ ดินทรายดำนี่ปลูกของงามๆนะคะ นี่ปลูกของงามๆ นี่ ดินทรายดำแบบนี้ แผนกให้กำลังใจค่ะ กำลังเข้ามาแล้ว โอ้ย <laughs> โหทั้งเทิงเนี่ย Babe, the wood up there. เออ เอากรีดเอาเลยบัดนี้ บ่เสียดายถุงปุ๋ยบ่ คือจั่งว่าสิเอาไว้ใส่ขยะ สูตรเก่า โอ้ย <laughs> ลงมาแล้ว เหมือนช็อกโกแลตเลย เหมือน โอ้ กอด โอ้ย อีแม่ข่อย หมุนอุ้ยปุ้ย เละเทะเบิด <laughs> You just forklift dip up. <laughs> มันก็เหม็นนั่นแหละ <laughs> เอาใส่มือเจ้าของ มันก็เหม็นนั่นแหละ <laughs> เอาไปดมเว้ย
I think it'll break wood. Just take little stuff, huh?
นี่เป็นขี้ดินค่ะ ดินตม ไปเอามาแต่ไสบุ <laughs> โอ้ย คือว่าคือบ่เอาแบบเดียวกันก็คือได้มา ได้ขี้ดินตมมาค่ะ แล้วก็แก่แบบนี้เลย แล้วก็จ่ายไปจนฮอดพี้ สอบหนึ่ง อิหยังล่ะบัด น้ำมันหมดค่ะ <laughs> ปากันย่องหลายจนน้ำมันเบิด แล่นไปซื้อน้ำมันมาเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราไปต่อ โอ้ย
On the wood?
You on the wood, but the wood sink. Come this way. Come this way. Come this way. โอ้ย มันบ่แม่นแนว <laughs> ปัญหาแล้วค่ะ <laughs> ถอยก่อน Babe, you gonna fall down.
Yeah, I know.
No, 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 no. <coughs> Babe, no good. <coughs> ล้อจนลอยเลย Babe, it's gonna be fall down.
What's gonna fall down?
No, you gonna fall over. Because this one is not, the wheel is not on the ground.
I know.
อุ้ย โอเค ฉีกถุง โอ้ย Yep. Up, up. หอม หอม หอมเหมือนขี้งัวเลย โอ้ย ทับผักข่อยเบิดเลย It's enough ดิปุ๊บ
Bob.
I told you. พบกันใหม่กันทุกวัน ไปกับพัชรี พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ